สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมนะครับ จากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบอีก1คันนะครับ เป็น รถรุ่นที่มีการจัดแคมเปญราคาพิเศษนะครับผมสำหรับเจ้า 4 ประตูตัวเตี้ย 2.4e ตัวรองท็อปนะครับ ปี 2018 เลขไมล์คันนี้ 80,000 นะครับ ราคา 329,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ ปรับราคาลงมา 50,000 นะครับ เหลือ 329,000 บาทเท่านั้นนะครับ ยังพอมีรถสวยๆอยู่นะครับผมยังพอมีรถสวยๆอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวแซมพามาดูคันนี้ก่อนเลย เตรียมส่งมอบแล้วคุณลูกค้ารอรับรถกลับแล้วนะมาดูก่อนเลยปิ๊งมากคันนี้นะครับ บอกเลย เดิมสนิท ทั้งคันทั้งภายนอกภายในนะครับผม นี่นะปิ๊งเลย ดูไฟก่อนนะ ติดพร้อมใช้งานเช็คให้หมดทุกอย่างนะ ดูห้องเครื่อง เลี่ยมๆนะ สวยๆเลี่ยมๆนะ ดู แซมให้ดูก่อนเนี่ย ดู แห้งสนิทเลยนะ ฝาเฝอสวย เนี่ยซอกเซิร์กสวยงามเนี่ย สติกเกอร์แผ่นเพจสวยมากนะ ดูคานก่อนเนี่ยคานเงาไม่ใช่คานเงา คานสวยเลย ในส่วนของคานหรือว่าซับในตรงเนี้ยต้องไม่เงานะครับผมต้องไม่เงานะดูชัดเจนมากนะ หัวน็อตตรงนี้ต้องดำนะครับ ต้องดำนะตรงนี้นะ ดู สติกเกอร์สวยๆเนี่ย mark ตรงๆครบๆเนี่ยสวยงามนะครับผมดูคานล่างเนี่ยสวยๆนะนี่ เนี่ยทำให้ดูก่อนนี่ สวยงามนะครับผมปิ๊งมากคันนี้ เนี่ยน็อตสวยนะครับผม ดู เนี่ยปั๊มเปิมสวยนะครับ แห้งๆห้องเครื่องนะครับ สวยมาก นะ ดูฝากระโปรงหน้าก่อน อันนี้คือแซมเลือกให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับผม เนี่ย sealer ต่างๆไม่ขาดตอนนะ ดูหน้าเต็มๆหน่อย เนี่ย นี่นะครับผม ยางดำสนิทนะครับเลี่ยมๆเมี่ยมๆคันนี้ได้ยางปี 2023 ด้วยยางใหม่นะครับ ยินดีด้วยนะ เนี่ย4ประตูเตี้ยนะครับ คันนี้ไม่มีแครี่บอยนะ ยังพอมีรถสวยๆอยู่ ยังพอหาให้ได้อยู่นะ แต่ช้ารับรองว่า หมด นะครับ แน่นอนนะไหนดูเลขไมล์คันนี้ 86,000 มาให้ดูก่อนนี่ 86,000 นะเนี่ยสวยๆเลยนี่นะครับ สวยมาก แซมเช็คให้แล้วเนี่ยเห็นไหมซอกเนี่ยที่แซมเคยบอกเวลาดูกระบะท้ายเนี่ยเราดูเม็ดอาร์คตรงนี้เนี่ยแซมเช็คให้หมดนะเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะถ้ารอยอาร์คตรงนี้หายไปเนี่ยสังเกตหรือว่าเอ๊ะได้เลยนะ ต้องมีการทำสีหรือว่ามีการชนมาแน่นอนนะ ดูคัสซีเห็นไหมโอ้โห สวยจริงๆนะคันนี้รับรองนะครับ เนี่ยดูช่วงล่าง เนี่ยไม่หนิมเลย ไม่หนิมเลยนะเพลา แหนบสวย นะ นี่นะ กระบะท้ายก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะนี่นะ ดูท้ายคันนี้ก่อนเนี่ย ชัดเจนนะครับ สวยงาม สวยงามนะครับผม ซอกต่างๆสวยๆนะครับนี่นะครับผม สวยปิ๊งเลยนะ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆเช็คให้เหมือนเดิมนะครับเนี่ย ถุงเครื่องมือหรือรวมไปถึง นี่ ตัวยกต่างๆเช็คให้หมดนะรับรองว่าไม่ขาดไม่ขาดแน่นอนนะ นี่ดู สวยงามมาก นะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม นี่ นะ เหมือนเดิมครับภาษี recheck ให้ทุกคันต่อเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะครับผม ออกรถกับแซมรับรองว่าหล่อๆเฟี้ยวๆแบบนี้ทุกคันแน่นอนนะครับผมแซมการันตีครับรถแซมตรงปกไม่มีจกตาแน่นอนนะครับสามารถที่จะจองออนไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเคสนี้ที่จองออนไลน์มาเลยไม่ได้ดูรถเลยนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผม ราคาแคมเปญนะครับ 329,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครสนใจก็ทักหรือโทรมา 0863543692 นะครับ 0863543692 ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ